รางวัลชีวิต ความใฝ่ฝันของนักกีฬาที่ได้ก้าวลงสู่สนาม คือการได้รับชัยชนะ สามารถคว้าเงินรางวัลและเหรียญทองมาครองได้ ต่างจึงเพียรพยายามมุ่งฝึกซ้อมนานนับปี เพื่อพัฒนาฝีมือตนเองให้ถึงจุดสุดยอด แต่สำหรับนักสร้างบารมี การเพียรสั่งสมความดีและหมั่นทำใจหยุดนิ่ง มีความใฝ่ฝันเพียงเพื่อที่จะได้พบพระรัตนตรัยภายใน และเข้าไปสัมผัสกับแหล่งความสุข ความบริสุทธิ์ภายใน ซึ่งนับเป็นสิ่งสูงค่าที่สุด อันเป็นจุดทำให้เปลี่ยนชีวิตจากผู้มีทุกข์ เป็นผู้มีสุข จากผู้ล้มเหลว เป็นผู้สำเร็จ จากผู้ไม่รู้ เป็นผู้รู้แจ้ง รางวัลแห่งใจหยุดนิ่งนี้ เป็นรางวัลชีวิตที่มีค่ายิ่งกว่าเงินรางวัล หรือเหรียญตราใดๆในโลก เป็นรางวัลแห่งความสุข ความสำเร็จที่มวลมนุษย์ต่างแสวงหามาตลอดชีวิต ตราบใดที่ยังไม่ถึงที่สุด ก็ต้องดิ้นรนแสวงหากันต่อไป